United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง
กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆมาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศรายชื่อผู้เล่นลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2023-2024 ในรอบแบ่งกลุ่มออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยมีนักเตะใหม่ของทีมอย่างโซฟิยานอัมราบัชและลามุสฮอยลุนต่างลงทะเบียนทำการแข่งขันได้ทันเวลา ซึ่งการลงทะเบียนจะแบ่งเป็น 2 ส่วนคือ A-list ใส่ชื่อได้มากที่สุด 25 คน ต้องเป็นผู้รักษาประตูอย่างน้อย 2 คน และต้องมีนักเตะที่ซ้อมในถิ่นที่นั่นอย่างน้อย 8 คนแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันได้แก่ Club Trained Players นักเตะที่ฝึกกับสโมสรอย่างน้อย 3 ปี ในช่วงอายุระหว่าง 15-21 ปี Association Trained Players นักเตะที่ลงเล่นให้กับทีมที่อยู่ในสมาคมฟุตบอลเดียวกัน หรือประเทศเดียวกันอย่างน้อย 3 ปี ในช่วงอายุระหว่าง 15-21 ปี และทุกสโมสรห้ามส่งนักเตะที่ฝึกกับทีมอื่นในสมาคม หรือประเทศเดียวกันเกิน 4 คน ส่วน B-List คือนักเตะอายุไม่เกิน 21 ปี ที่ลงเล่นให้กับสโมสรอย่างต่ำ 2 ปี นับตั้งแต่อายุ 15 ปี สำหรับสโมสร B-List นี้ สโมสรสามารถอัปเดตรายชื่อได้เรื่อยๆ ก่อนการแข่งขันในแต่ละเกม โดยไม่ต้องลงทะเบียนก่อน นักเตะรายชื่อ A-List มีอยู่ตามนี้ อังเดร โอนาน่า ผู้รักษาประตู อัลไทบีเยนเดีย ผู้รักษาประตู โซฟิยัน อัมราบัช คาเซมิโล ดิโอโก ดาโล แอนโทนี คริสเตียน อีริกเซน บรูโน่ เฟร์นันเดส รามุส ฮอยลุน วิกตอร์ ลินเดเลฟ ไทเรล มาราเซีย อองโทนี มาเซียล ลิซานโด มาติเนส ฟากุนโด เปเยสตรี เซอร์กิโอ เรกิลอน และลาฟาเอล วาราน A-list ที่อยู่ในรูปแบบของ Club Trained Players ทอม ฮีตัน ผู้รักษาประตู จอห์นนี่ อีแวนส์ สกอตต์ แม็กโทมิเน่ มาคัส แรชฟอร์ด และลุค ชอว์ A-list ในรูปแบบ Association Trained Player แฮร์รี่ แม็กควาย เมสัน เมาท์ จาดอน ซานโช อารอน บาบิซากา ส่วนนักเตะ B-list หรือนักเตะ U21 ที่จะประกาศก่อนเกมพบกับบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งในนั้นแน่นอนจะมีอาเลคันโด กรานาโชรวมอยู่ด้วย ส่วนคอบบี้ ไมนู สโมสรจะส่งชื่อเข้า B-list หลังจากหายอาการบาดเจ็บไปแล้ว แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดตัวโซฟิยัน อัมราบัชเป็นนักเตะคนใหม่อย่างเป็นทางการ ซึ่งเขาได้เปิดใจที่เลือกย้ายซบมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด โดยเขาได้กล่าวว่า คุณมีความฝันอย่างหนึ่ง คุณเห็นตัวเองลงเล่นภายใต้แสงสว่างของโรงละครแห่งความฝัน คุณเชื่อใจผมว่าผมจะสามารถทำให้ฝันของคุณเป็นจริงได้ เราอยู่ด้วยกันมา 15 ปี เดินทางมาด้วยกัน ผมเห็นคุณตั้งแต่ยังเล็กๆ เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์จนถึงตอนนี้ และตอนนี้คุณก็คือนักเตะระดับ World Class ไปแล้ว หลังจากฟอร์มการเล่นของคุณในฟุตบอลโลก แฟนบอลทั่วโลกต่างพูดถึงชื่อคุณ พวกเขาเห็นในสิ่งที่ผมเห็น นั่นคือพรสวรรค์ของคุณ ซึ่งไร้ข้อกังขา ผมยังเชื่อมั่นในตัวคุณไม่เปลี่ยนแปลง ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากและมีอุปสรรคอันมากมาย แต่คุณก็ปฏิเสธทุกสโมสรที่เข้ามา เพราะคุณศรัทธาเสมอว่าความฝันของคุณจะเป็นความจริง กับสโมสรเดียวเท่านั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราทำได้แล้วน้องชาย ผมทำตามสัญญา ความฝันที่เป็นจริงแล้ว และโรงละครแห่งความฝันรอคุณอยู่นะ ซึ่งเมื่อวานนี้มีการเปิดตัวพร้อมใส่เสื้อเบอร์ 4 ด้วย แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ได้รายงานว่าฟิลโจนส์กลับมาที่สโมสรเพื่อสังเกตการณ์และเปิดโอกาสสำหรับการถ่ายทอดวิชาให้แข้งเยาวชน ระหว่างฝึกซ้อมจำนวนหลาย session ถึงแม้จะไม่อยู่ในรายชื่อนักเตะแล้ว แต่โจนส์จะมีส่วนร่วมอย่างสม่ำเสมอกับอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยสโมสรก็อนุญาต เพราะมองว่าสามารถช่วยเหลือเหล่าดาวรุ่งได้ สำหรับตลอดเดือนที่ผ่านมาโจนส์เข้ามาฝึกซ้อมของนักเตะ U18 จำนวนหลาย session เพื่อเปิดโอกาสให้เหล่าเยาวชนได้รับการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ แต่ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีแผนสำหรับการตั้งโจนส์เป็นสตาฟโค้ชชุดเยาวชน ในขณะที่ตัวแข้งชาวผู้ดีเองขอใช้เวลาสำหรับการตัดสินใจก้าวต่อไปในอาชีพนี้ เดอะเทเลกราฟได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการเริ่มเจรจาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวของอารอน วานบิซากาหลังจากที่พัฒนาฟอร์มการเล่นดีมากขึ้นเรื่อยๆ โดยก่อนหน้านี้วานบิซาก้าตกเป็นข่าวย้ายทีมมาโดยตลอด และเชื่อว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากแต่อย่างใด แต่จากนั้นเขาก็พัฒนาตัวเองจนก้าวมาเป็นกำลังสำคัญของเฮดโค้ชชาวดัชซึ่งในขณะนั้นเขายึดตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงเสียบแทนดิโอโกดาโลเป็นที่เรียบร้อย ปิดท้ายกันที่เมสันกรีนวูดลงฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่กับสโมสรเกตาเฟ่เป็นครั้งแรกท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นของแฟนๆเกตาอาซูโลเนสมาต้อนรับพร้อมตะโกนชื่อเมสันดังลั่นสนามโดยกรีนวูดจะสวมเสื้อหมายเลข 12 ลงเล่นให้กับเกตาเฟ่ในซีซั่นนี้หลังเซ็นสัญญายืมตัวไป 1 ปีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู้ๆนะเจ้าหนูกรีนวูด
และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ